เฮาสิรื้อมอเตอร์ลวดออกเฮาเทียจังใดเดี๋ยวผมสิพารื้อเด้อครับเด้อ เวลาเฮาสิรื้อขายหรือว่ารื้อพันธุ์ใหม่นะครับรื้อพันธุ์ใหม่นี่ต้องเฮ็ดจังซี่นะครับคันรื้อพันธุ์ใหม่รื้อจังไดก็ได้แบบ หนักๆเลยก็ได้ครับผมครับตอกสินะครับเด้อ โอเคครับเรียบร้อยครับ ออกอย่างสวยงามเลยครับ นี่เขาก็ เอา น้ำมันเบนซินนะครับ ราดจังหน่อยครับ มันสิออกง่ายนะครับมันท่ายน้ำค่ายน้ำยาออกครับ ครับ แบบนี้นะครับเด้อ โอเคนะครับนะ โอเคครับเฮาตัดแล้วเฮาก็สิตีออกน้ำตำซ่องสินะครับ ตัดออกตามซ่องนี้เด้อครับเด้อเดี๋ยวผมจะเคาะให้เบิ่งว่าตัดออกจังใดเคาะจังใดครับ ครับผมเห็นเปล่า เคาะออกสินะครับโป๊ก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  โป๊ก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 เนี่ยครับเวลาเราตัดตัดออกแล้วเอาแล้วโอ้พอออกเขาก็เปลี่ยนสองใบครับ โป๊ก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  เอ้าใครวะเฮ็ดจังซี่แล้วครับเด้อ บ่ต้องเฮ็ดยากนี่เคาะโป๊กโป๊กออกเลย ครับโอเคนะครับเนาะเฮ็ดง่ายๆครับผมครับจากเฮาเอาลวดออกเรียบร้อยนะครับ เอากลับมาใส่กระดาษพันเตรียมพันนะครับเตรียมพันนะครับใส่กระดาษเรียบร้อย ใส่กระดาษกันช็อตนะครับพันอย่างไรวะทีครับนี่ครับหลอมมันเด้อครับเด้อ มอเตอร์หนึ่งแรงมิตซูไฟสามสายสามร้อยแปดสิบโวลต์ วาสันวาวาสันวามอเตอร์รอบพันสี่สี่โปนพันลวดเบอร์ยี่สิบสองครึ่ง เจ็ดสิบห้ารอบวาสันวา โอ้มันใส่หลายพูดเจ็ดสิบสามรอบสันตัวนับได้เจ็ดสิบสามรอบแล้วครับเดี๋ยวเขียนไม้แก่ไม้ก่อนครับ แก่ไม้ก่อนครับ เจ็ดสิบสามรอบเลยครับเด้อมอเตอร์มิตซูนะครับนี่ มอเตอร์มิตซูครับ ครับหนึ่งแรงเนาะครับหนึ่งแรง ไฟสามสายนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาพันน้ำกัน ผู้ใดจำรอบบ่ได้ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อครับ ต่อนะครับมื้อนั้นเฮามา เฮาลือออกนะครับมื้อนั้น บอกวิธีลือบัดนี้มาพันกันมาฝึกพันนะครับมอเตอร์มิตซูไฟสามร้อยแปดสิบหรือว่าไฟสามสายนะครับไฟโรงงานนะครับ ครับอันนี้พันแล้วนะครับนี่พันแล้วนะครับสวยงามเลยครับเอามือพันนะครับด้วยนี่ ครับเฮากับเบิ่งว่าความยาวความสั้นนะครับเฮากับเบิ่งของเก่าไว้นะครับเฮาวัดของเก่าไว้ว่ามันยาวเท่าไหร่เฮานิ้วแง่เบิ่งจังซี่ครับแง่เบิ่งมันยาวสองนิ้วเฮากับพันให้มันยาวสองนิ้วขึ้นครับเพิ่นเด้อ มันยังก็สิบ่กินแอมนะครับกำลังก็สิบ่ตกนะครับถ้ายาวกว่านี้กำลังที่บ่ดีนะครับแต่เฮาพันแบบยาวกว่านี้หรือว่าเฮาพันสั้นกว่านี้ แบบว่ามันสิกินแอมนะครับกินไฟหลายนะครับเนาะมันห่อนเร็ว มอเตอร์สาม สามสายสามร้อยแปดสิบโวลต์ไฟโรงงานนะครับพันเบอร์ยี่สิบสองครึ่งนะครับเจ็ดสิบสามรอบนะครับพัน มอเตอร์สามไอ เขาเอิ้นมอเตอร์สี่โปนนะครับสี่โปน สามชุดนะครับสามชุดชุดละสี่โปนชุดละสี่ก้อนนั่นแหละครับครับเดี๋ยวผมจะพาพันหลังจากเข้า เมื่อนั้นมาสับลวดออกลวดเอาไว้แต่ไปขายด้วยครับเด้อครับเฮากับมาพันนะครับพันเฮาก็เฮ็ดแบบนะครับนี่แบบอันน้อยอันที่หนึ่งอันที่สองนะครับ ไอไอ ครับเฮามาเริ่มเฮ็ดนะครับนี่แบบเฮาเอามือใส่แบบมือพันเนาะครับเอามามือพันเด้อ ครับผู้ใดเฮ็ดแบบมือพันก็เฮ็ดให้ดีๆดึงตึงๆนะครับดึงให้พอดีอย่าให้ย่นนะครับ เดี๋ยวมันสิ ความยาวสิบ่เท่ากันนะครับ อันก้อนที่แรกนะครับชุดที่แรกหรือว่าโปนที่แรกนะครับมอเตอร์สี่โปนสามชุดนะครับมอเตอร์สี่โปนสามชุด โปนแรกนี่มีมีสองก้อนนะครับโปนที่สองมีก้อนหนึ่งโปนที่สามมีสองก้อนโปนที่สี่มีก้อนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาพันกันมาฝึกพันกันแต่ผมแนะนำให้เฮ็ดแบบพันนะครับมันพันง่ายพันมือมันพันยากยาก เฮ็ดแบบพันพันง่ายครับที่ดีพร้อมนะครับแต่ผมพันมือผมเป็นคนมักง่ายครับ มักง่าย ครับผมเอาพันครับหลังจากเข้าเตรียมพันนะครับพันเข้าไปก้อนหนึ่งนะครับโปนแรก โปนแรกนะครับก้อนแรกของโปนแรกนะครับหัวอยู่ทางนี้นะครับหัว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 หางก็อยู่ทางนี้นะครับพันไปเดินหน้าไปทางขวามือนะครับเด้อโปนแรกของ ของแต่ละชุดนี่ให้เป็นสองก้อนนะครับโปนแรกนะครับโปนที่สองก็ที่เป็นชุดเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะพันให้เบิ้งนะครับเด้อโปนที่สองเขาก็ใส่แบบน้อยนะครับแบบน้อยเพราะว่าโปนที่สองเขาได้พันก้อนเดียวนะครับเนาะพันเลยครับเนี่ยเจ็ดสิบสามรอบด้วยครับเด้อ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสิบสามเอาก็ออกบ้างสินะครับเนาะ แล้วเขาก็มาพัน นี่ครับผม จัดลวดให้ดีๆกันนะครับเด้อ นี่เขาว่าเหมือนนะครับ อืมเอาพันดีนะครับนี่หัวอยู่นี่นะครับหางนี่ครับเขากลับลวดนะครับนี่ โปนที่สองกลับนะครับโปนที่สองนี่พันก่อนเดี๋ยวนะครับเด้อ แล้วไฟเรียกออกไปนะครับ ครับที่ว่าออกไปแน่ก็ ไม่ครับเห็นไหม ไม่ครับ ไม่เคลียร์มันนะครับ เคลียร์ ค่อยเคลียร์นะครับมันที่ถลอก ครับเคลียร์แล้ว ปึ๊บเข้าไปเรียบร้อยแล้วกับพับกระดาษใส่ครับ พับกระดาษเช็ดคือเช็ดคือห้างลิ้นนี่เลยครับปึ๊บ ปึ๊บเสียบครับไปเสียบ เสียบจุ๊บเข้าไปเลยครับ ไปแล้วครับ แบบนี้เข้ากันนับเบิ้งนะครับ ข้ามหกช่องนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสามหกช่องครับเขาก็ตีออกนะครับตีลวดออกเอิญงะงะลวดออก งะออกไปครับ ครับนับเบิ้งไว้เพื่อความมั่นใจนะครับสามหกช่องนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สามหกช่องนะครับมันจะเป็นเจ็ดเป็นแปดนะครับเนาะ ลงแปดช่องนะครับผม เอาปุ่มใส่เลย เกียร์ลงเสียครับ กระดาษให้เป็นหางลิ้นนะครับนะ คือหางลิ้นนี่ เสียบเข้าไปครับ จุ๊บเข้าไปนี่ครับ มันที่แข็งแน่หน่อยนะครับเนาะเห็นบ่ล่ะลูกพี่ แข็งแน่หน่อยครับก็เอามือใหญ่ๆนะนี่แหละครับ เห็ดนะครับ แล้วก็ยายๆออกกันหน่อยครับเหยียบปีแบนๆนะครับโปดลงไปนะครับ ปั๊บ โปดลงไปเพื่อเขาใส่ชุดหลังมันที่บ่ได้ติดนะครับเขาก็มาแท่งเขาก็มาแต่งข้างนี้นะครับเนาะ แต่งข้างนี้มันแข็งเขาก็ งาออก แต่งทีละเครื่องนะครับเนาะแต่งมันก็งามๆเข่าทาเข่าเข่าเข่าแบบมันแล้วเขาก็ ตีแบนๆนะครับ เขาก็โกดลงไปนะครับ ตอนนี้ผลที่สามนะครับผลที่สามนี่พัน พันสองก้อนนะครับผลที่สามเอาก้อนแรกอันน้อยก็นะครับ ที่เราเก็บสิบก็คือกันนะครับเก็บสิบสามรอบคือกันนะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสามสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบสิบเอ็ดสิบสองเจ็ดสามโอเคครับเป็นแบบนี้ปุ๊บเขากับมาพันเลยครับ เป็นโปนที่สามนะโปนที่สามนี่พันสองก้อนนะครับ โปนที่สามว่าต้องพลิกลวดนะครับเนาะ แต่งลวดให้มันงามๆก่อนครับ บีบลวดบีบลวดมันเข้ากันจักหน่อยนะครับ เอากลับมาพีเลยครับ พีเลย นี่นะครับปึ๊บ นี่ครับขามหกสองคือเก่านะครับ ขามหกสองคือเก่าเด้อครับเด้อ เอาเว้นเอาเว้นสองหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีสองก้อนนะครับ ตากับเรียนหุงเนาะ มือเขามันใหญ่ มือใหญ่ ครับเขาก็สักพันเนาะครับสอง ผลที่สามนะครับผลที่สามผลที่สามมันที่มีสองก้อนครับผลที่หนึ่งมีสามก้อนนะครับผลที่สองมีก้อนเดียวผลที่สามมีสองก้อนนะครับผลที่สี่ที่มีก้อนเดียวด้วยครับบัดนี้ครับก้อนที่สี่เขาพันได้แล้วนะครับเขาจะกลับเลยครับบัดนี้กลับไปตามรูปร่างมันนะครับถ้าตามรูปมันที่ไปตามรูปของมันนะครับเนาะเดี๋ยวผมกลับแป๊บนึงครับกลับแบบนี้ครับ กลับแบบนี้นะครับปกติมันที่มันที่เข้าไปอีกไล่หนึ่งนะครับเขากลับมันจะโยงสี่นะครับเขากลับมาสี่นะครับมันโยงสี่เขากลับมาสี่นะครับมันเข้าไปสี่หางกันจะไม่จะทางปีครับนี่ นี่เป็นโปนสุดท้ายนะครับเออเป็นเป็นโปนสุดท้ายครับโปนสุดท้ายมีก่อนเดียวนะครับเนาะครับเดี๋ยวผมใส่เข้าไปในโตมันก็เด้อครับเด้อครับเฮากับพัน ไอชุดแรกนะแล้วแล้วนะครับชุดแรกครับชุดแรกก็มีสี่โปนนะครับหนึ่งโปนนะครับหนึ่งโปน โปนที่หนึ่งก็มีสองก้อนนะครับโปนที่สอง นี่กลับนะครับ ไอพลิกพลิกลวดนะครับมี โปนที่สองนี่มีก้อนเดียวนะครับโปนที่สามนี่ก็ไม่ต้องพลิกลวดนะครับพันคือก้อนที่หนึ่งโปนที่หนึ่งนี่นะครับ ไม่ต้องพลิกลวดนะครับ โปนที่สามนี่นะครับ ที่ขึ้นกับโปนที่หนึ่งนะครับ ส่วนโปนที่สี่นี่ที่ขึ้นกับโปนโปนโปนที่สองนะครับพลิกลวดนะครับมันก็นี่มีเซียนครบดีครับเรียบร้อย <laughs> ครับโอเคครับเดี๋ยวสินะครับเริ่มมอเตอร์สามและสามสายนะครับสามสายไฟสามร้อยแปดสิบโวลต์ครับผมพันต่อเดียวแล้วแล้วเขาจะคอยมา บรรยายอีกเที่ยหนึ่งนะครับเนาะ ครับบัดนี้เขา พันปน ไอชุดหนึ่งไปแล้วนะครับสี่ปนชุดที่สองนะครับชุดที่สองอีกกับสี่ปนชุดที่ชุดที่แรกกับพันสองก้อนนะครับนี่ ชุดที่แรกนะครับ ไอ ชุดที่แรกปนแรกในพันสองก้อนครับ ชุดที่สองปนที่แรกกับพันสองก้อนคือกันนะครับไอหัวสายมันห่างกันทั้งสี่นะครับนับห้องนับทั้งสี่นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหัวสายมันที่ห่างกันเจ็ดเจ็ด เจ็ดร่องนะครับมันที่ขึ้นทอกันนะครับเนี่ย ครับชุดที่สอง ของว่าไอ้ โปนแรกอะ ลงไปแล้วนะครับสองอันปัจนี้ก็เป็น <coughs> โปนที่สองนะครับโปนที่สองของชุดที่สองนะครับมันก็ดี อันเดียวนะครับก้อนเดียวไปอันที่สามกับสองอันครับอันที่สี่กับ ก้อนเดียวครับ กับพันไปเรื่อยๆนะครับเนาะพันแบบนี้แหละครับ มอเตอร์สามเฟสนะครับเนาะก็พันแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับมอเตอร์ หนึ่งแรง สามสายสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับนี่ชุดที่หนึ่งของโปนที่หนึ่งนะครับ หัวมันนะครับนี่โปนมองนี่นะครับ มันที่ ชุดที่หนึ่งของโปนที่หนึ่งนี่ ลงลง ก้อนนะครับสองก้อนนะครับ ชุดที่สองของโปนโปนโปนที่หนึ่งกับก้อนเดียวนะครับกลับลวดนะครับ แล้วก็ชุดที่สามของโปนที่หนึ่งกับเป็นสองก้อนนะครับบ่กลับลวดโปนที่สี่ของชุดที่หนึ่ง กับกลับลวดนะครับก็ออกมาเป็นหางนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นโปนที่สองนะครับเป็นชุดที่สองของโปนที่โปนที่สองนะครับสองก้อนด้วยกันนะครับสองก้อนที่หนึ่งที่กันที่ที่ โปนที่สองของจุดที่สองกับก้อนเดียวนะครับโปนที่สามของจุดที่สอง กับสากับสามกับสามนะครับกับกับสองก้อนนะครับโปนที่สี่ของจุดที่สองที่ที่สองกับโปนเดียวนะครับชุดสุดท้ายนะครับ ชุดสุดท้ายโปนชุดที่สามโปนแรกของชุดที่สามกับสองก้อนด้วยกันครับแล้วก็ก้อนหนึ่งนะครับ โปนที่สองก้อนโปนที่สามกับสองก้อนโปนที่สี่กับก้อนหนึ่งนะครับให้หัวสายหัวสายนะครับมันมันมันห่างกันเก็ตนะครับนี่ครับ นี่นะครับเด้อ ครับ ครับ มันห่างกันเจ็ดนับให้มันห่างเจ็ดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่มันครับนี่คือนี่นี่ก็เป็นหัวนะครับนี่หัวหนึ่งหัวหนึ่งนะครับหัวสอง นี่หัวสองนะครับหัวสองหัวสามมันอยู่นี่ครับไก่มันห่างกันเจ็ดให้กันนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ครับมันจะลงล็อกพอดีนะครับเด้อ การต่อมอเตอร์สามเฟสเอ็ดจังสี่เราไม่ยากด้วยครับเด้อลูกๆหลานๆ แต่ว่ารอบก็ให้ท่อเก้านะครับ รอบให้ท่อเก้าเพิ่มไปรอบนึงก็ได้ครับจะไปลดนะครับเด้อเพิ่มเพียงแค่รอบเดียวพอแล้วก็ลวดที่เบอร์เดียวกันนะครับถ้าเฮาพันไปแล้วลวดว่าพ่อเฮาเอาเบอร์อื่นมาต่อกับบ่ได้ครับ สมมุติว่าเบอร์ยี่สิบสองนี่เฮาพันเบอร์ยี่สิบสองเหมือนเฮาเอายี่สิบสามมาต่อบ่ได้เลยครับก็ใส่บ่ได้ เอาเบอร์ยี่สิบสามมาต่อกับบ่ได้บ่ได้บ่ได้นะครับต้องเอาเบอร์ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดมาต่อกับบ่ได้ต้องยี่สิบสองเท่านั้นนะครับถึงติดต่อกันได้นะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งต่อสายบัดนี้ก็ประกอบนะครับเนาะครับ ถ้าผู้ใดอยากฝึกพันก็ลองเบิ่งเอาเด้อครับ เด้อครับบัดนี้เฮาพันเรียบร้อยนะครับเฮาสิต่อสายเฮาสิลองเฮาสิประกอบนะครับสินะครับต่อสายนะครับเนาะ ชุดที่แรกนะครับโปนแรก ของชุดที่แรกนี่มันที่มีสองก้อนนะเฮาก็ต่อออกมาเฮาเอาออกมาเป็นหัวนะครับ เป็นหัวเข้าสายไฟนะครับ ต่อไปก็เป็นชุดที่สองชุดที่สองโปนที่แรกของชุดที่สองก็เอา ที่มีสองก้อนนะครับ เอาหัวออกมาต่อเข้าสายไฟให้กันครับครับ ส่วนโปนไอชุดที่สามชุดที่สามนะครับ โปนที่แรกของชุดที่สามก็มีสองค่อยคือกันนะครับต่อออกมาเป็นสายไฟเข้า สายไฟนะครับนี่ก็สายไฟ ส่วนหางสามหางนี่จับร่วมกันไว้เลยครับ เป็นสามร้อยแปดสิบนะครับเนาะอันนี้เขาจะประกอบกับอันนี้ประกอบลองไฟเบิ่งครับ ครับเฮาสิลองนะครับบัดนี้เฮาใส่คอนเดนเซอร์นะครับเฮาบ่มีไฟสามเฟสนะครับ ใส่คอนเดนเซอร์สิบห้าไมโครนะครับสำหรับมอเตอร์แรงหนึ่งนะครับ ลองเบิ่งนะครับแรงหนึ่งนี่ครับ แรงหนึ่งแรงนะครับ เฮาก็สิใส่คอนเดนเซอร์ สิบห้าไมโครนะครับลองเฮาเอาคอนเดนเซอร์นะครับสายคอนเดนเซอร์ เข้าสายมอเตอร์ตัวหนึ่งนะครับเข้าไว้เลยครับส่วนตัวหนึ่งเขาก็เอามาไว้จังซี่ครับเพราะท่านใส่เข้านะครับ ส่วนสายไฟบ้านเฮานะครับสองร้อยยี่สิบเฮาเข้าสองสาย ครับเข้าสองสายเข้ามอเตอร์สองสายนะครับ ส่วนสายหนึ่งมอเตอร์มันจะมีสามสายเนาะเข้ากับคอนเดนเซอร์ไว้นะครับเขาก็เสียบปลั๊กนี่ครับเสียบปลั๊กไฟบ้านเฮา ครับเขาก็ไม่คีย์บ้างครับ มันบ่ออก ครับ ครับหมุนแล้วครับเอากี่ไปเอากี่ไว้นะครับเนาะเอากี่ไว้เอาลองไม้เนาะครับเนาะ เอาลองไม้ครับเดี๋ยวมัดกันครับมัดไว้ก่อน ครับมอเตอร์สามเฟสมันที่มี สามเส้นนะครับเอาคอนเดนเซอร์ประมาณสิบห้าไมโครนะครับลองนะครับสิบห้าไมโครคอนเดนเซอร์แซนะครับสิบห้าไมโครสี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ ลองนะครับ เอาบ่มีไฟสามสามเฟสลอง เส้นหนึ่งเข้ามาเข้ากับสายมอเตอร์เส้นหนึ่งเลยครับ วันนี้เขาก็เอาไฟบ้านเข้านะครับเอาไฟบ้านเข้ามาเข้านะครับ เดี๋ยวผมเข้ากันครับ ครับนี่นะครับสายไฟบ้านเขาเข้ามอเตอร์สองเส้นนะครับ ส่วนมอเตอร์เส้นหนึ่งเข้ากับคอนเดนเซอร์นะครับวันนี้เขาก็ที่เอาสายคอนเดนเซอร์เส้นหนึ่งมานี่นะครับใส่นี่ เอาเสียบปลั๊กลองมั้งครับ ครับไปแล้วครับ มอเตอร์กลับไปแล้วครับแต่เขายังมันกลับขางนะครับเขาเปลี่ยนขางนี้นะครับ เปลี่ยนนี่นี่มันแล่นขางนี้อยู่ครับ แล่นไปด้านนี้ครับ